I'm back, and I'm better than ever.
<laughs> สวัสดีแฟนมวยปล้ำทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่สถานีมวยปล้ำนะฮะสำหรับในประเทศไทยนั้นเนี่ยครับท่านผู้ชมครับก็มักจะนำเอาสัตว์นะครับผมอย่างเช่นควายเนี่ยฮะมาเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความโง่นะฮะหรือความเขลาเบาปัญญา ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยฮะก็คงจะไม่ใช่เรื่องดีนักครับผมหากใครสักคนเนี่ยจะถูกเรียกว่าควายนะฮะแต่สำหรับหลายๆประเทศนั้นเนี่ยครับในระดับสากลแล้วเนี่ยครับควายนะฮะเป็นสัตว์ที่บ่งบอกถึงความอดทน ความบึกบึนความแข็งแกร่งทรงพลัง มีความเท่อยู่ในตัวซะมากกว่านะครับผมดังนั้นสำหรับฝรั่งแล้วนะครับควายนะฮะจึงจริงๆแล้วเป็นสัตว์ที่มีความหมายดีพอสมควรเลยนะฮะในคลิปนี้ครับสถานีมวยปล้ำของเรานะฮะจึงขอนำเสนอ ห้า นักมวยปล้ำที่โคตรแข็งแกร่งถึกทนโคตรคนพลังควายนะฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยครับท่านผู้ชม อันดับที่ห้า ไรแบ็ก เริ่มต้นกันด้วยอันดับที่ห้าครับพากันมาพบกับไรแบ็กนะฮะสุดยอดนักมวยปล้ำชาวอเมริกันอดีตแชมป์อินเตอร์คอนติเนนตัลนะครับผมซึ่งนักมวยปล้ำคนนี้นะฮะก็มาด้วยความสูง หก ฟุต สาม นิ้วนะฮะหรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรครับซึ่งมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลกรัมนั่นเองครับเขานะครับได้ชื่อว่าเป็นอีกหนึ่ง big guy นะครับท่านผู้ชมครับและมีพละกำลังมหาศาลมากเลยทีเดียวอย่างกับควายธนูนะครับท่านผู้ชมไรแบ็กนะครับบอกว่าใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเว้ยถ้าใครอยากลองของนะก็เข้ามาเดี๋ยวจัดให้ด้วยพลังควายเลย stupid ซึ่งความแข็งแกร่งของไรแบ็กนั้นนะครับเขาเนี่ยก็จับนักมวยปล้ำร่างใหญ่กว่าตนนะครับอย่างเช่นมาร์คเฮนรี่นะฮะจับแบกขึ้นบ่าและใส่ท่าไม้ตาย Shell Shock จนดับคาที่มาแล้วเหมือนกันนะครับและนอกจากมาร์คเฮนรี่แล้วนะครับยักษ์ใหญ่อย่าง The Big Show นะครับก็ไม่รอดเช่นกันครับผมถูกจับแบกขึ้นบ่าฟาดลงกับพื้นเวทีสะเทือนอย่างจะบอกว่าถึงเก้าริกเตอร์ก็คงไม่เกินนะฮะท่านผู้ชมครับแฟนๆมวยปล้ำในสนามเนี่ยถึงกับเหวอพร้อมกันสรรเสริญนะฮะแล้วบอกสมกับเป็นพลังควายจริงๆเลยเฮียหรือแม้แต่นักมวยปล้ำร่างยักษ์ใหญ่ตัวสูงอย่างกับยอดเขาหิมาลัยอย่าง The Great Khali นะฮะก็ไม่รอดเช่นกันครับผมกี่คนกี่คนนะพี่แกก็จับแบกมาหมดแล้วครับบอกเลยว่าถึกทนพลังควายจริงๆครับท่านผู้ชมถ้าจ้างมาแบกข้าวสารค่าแรงวันละสามร้อยนี่ไม่คุ้มจริงๆนะฮะสำหรับพี่แกนะแต่สำหรับคนจ้างแล้วก็คุ้มมากๆแน่นอนนะฮะหรือวันดีคืนดีครับท่านผู้ชมด้วยฤทธิ์ระดับควายขนาดนี้ครับพี่แกเนี่ยก็เคยจับนักมวยปล้ำนะฮะสองคนแบกขึ้นมาใส่ท่าไม้ตายพร้อมกันนะครับดับอนาถกันทั้งคู่เลยทีเดียวบอกเลยว่าถึกอย่างควายระดับพี่แกแล้วนะครับคนเดียวไม่หนำใจต้องเบิ้ลสองสักหน่อยครับท่านผู้ชม อันดับที่สี่ The Big Show มาต่อในอันดับที่สี่นี้ครับท่านผู้ชมมองแล้วไม่พลาดแน่นอนครับมีเขาคนเดียวสุดยอดนักมวยปล้ำร่างยักษ์ใหญ่อย่าง The Big Show ขวัญใจของช่องสถานีมวยปล้ำเรานั่นเองนะฮะเรื่องดีๆแบบนี้เนี่ยขาด Big Show จะบันเทิงไปได้อย่างไรนะครับท่านผู้ชมโดย Big Show นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งนักมวยปล้ำที่ตัวใหญ่โคตรแข็งแรงและทรงพลังนะฮะจนเรียกได้ว่าควายยังเรียกพี่เลยทีเดียวครับผมควายผมว่าควายก้มลงกราบเอาจริงนะส่วนตัวพี่แกนะครับเรียกตัวเองว่าไอ้เต้าโชว์นะแหมก็คิดได้นะฮะท่านผู้ชมซึ่งนักมวยปล้ำรายนี้ครับมีส่วนสูงถึงเจ็ดฟุตนะฮะหรือประมาณ สอง ร้อยสิบสาม เซนติเมตรเลยทีเดียวครับผมโคตรยักษ์จริงๆนะฮะและมีน้ำหนักที่มากถึง สามร้อยแปดสิบสาม ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมนะครับผมและต้องบอกก่อนนะฮะว่านี่ลดน้ำหนักแล้วนะสมัยก่อนเนี่ยครับเคยหนักถึง ห้าร้อย ปอนด์เลยทีเดียว สองร้อยสามสิบ กิโลครับท่านผู้ชมเป็นยังไงล่ะครับแค่น้ำหนักก็คงอึ้งกันเป็นแถบเลยทีเดียวนะฮะและด้วยขนาดตัวที่สูงใหญ่ครับแน่นอนว่ามีพละกำลังมากมายมหาศาลเช่นกันนะครับอย่างเช่นเหตุการณ์นี้เลยครับพี่แกเนี่ยจับมาร์คเฮนรี่บีบคอใส่ท่าไม้ตาย chokeslam ยกขึ้นจากพื้นด้วยมือเดียวแล้วฟาดลงใส่โต๊ะผู้บรรยายดับอนาถไม่มีฟื้นโดยอีกหนึ่งวีรกรรมอันทรงพลังของชายคนนี้นะฮะก็คือการหัวร้อนใช้มือเปล่านะจับรถยนต์ทั้งคันนะครับพลิกคว่ำมาแล้วเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าควายยังแรงไม่เยอะเท่าพี่แกนะฮะและเมื่อพูดถึงพละกำลังของนักมวยปล้ำคนนี้ก็คงจะไม่พูดถึงเหตุการณ์ที่พี่แกเนี่ยทำเวทีพังก็คงไม่ได้เด็ดขาดนะฮะไม่ใช่แค่ครั้งเดียวครับท่านผู้ชมพังไปหลายรอบมากเลยทีเดียวจนวินส์แม็กแมนกุมขมับบอกนี่กูต้องเสียตังค์ซื้อเวทีใหม่อีกแล้วเลยนะฮะเป็นยังไงล่ะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับโคตรคนพลังเหนือควายจริงๆนะฮะท่านผู้ชมโคตรแข็งแกร่ง The Big Show นะฮะที่กล่าวมาเนี่ยมันแค่บางส่วนนะครับท่านผู้ชม Big Show ในใจคงจะคิดว่าไม่อยากจะโม้ไปมากกว่านี้แล้วนะ อันดับที่สาม มาร์คเฮนรี่ มาต่อกันในอันดับที่สามนี้ครับมาพบกับสุดยอดนักมวยปล้ำผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะฮะ The World's Strongest Man เขาก็คือมาร์คเฮนรี่นั่นเองบอกได้เลยครับว่าระดับพี่มาร์คไม่ได้โม้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับของจริงล้วนๆไม่ได้โม้นะฮะท่านผู้ชมโดยมาร์คเฮนรี่นะครับเป็นนักมวยปล้ำที่ทรงพลังมีส่วนสูงหกฟุตสี่นิ้วครับประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรและมีน้ำหนักตัวอยู่ที่สามร้อยหกสิบปอนด์นะฮะหรือประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลกรัมนั่นเองบางทีเนี่ยน้ำหนักก็มากขึ้นกว่านี้ก็เคยนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นเนี่ยพี่แกหิวมากแค่ไหนนะฮะแถมดีกรีเนี่ยไม่ธรรมดาครับเคยเป็นแชมป์เหรียญทองยกน้ำหนักมาแล้วด้วยนะครับไม่ได้โม้นะฮะท่านผู้ชมส่วนวีรกรรมของพี่มาร์คบนสังเวียนมวยปล้ำแล้วก็ความแข็งแกร่งถึกทนพลังควายของพี่แกก็ต้องนี่เลยครับต่อสู้กับ The Big Show ครับผมจับใส่ท่า superplex จากเชือกบนลงมาสู่เวทีครับพังล้มระเนระนาดทำเอากรรมการเนี่ยล้มหัวทิ่มส่วนพี่มาร์คกับ Big Show นะฮะตกลงมาในกระดับคาที่ขึ้นอืดกันทั้งคู่ทันทีเลยทีเดียวนะฮะนอกจากนี้ยังเคยจับ The Big Show อุ้มขึ้นมาแล้วฟาดลงกับโต๊ะจนพังยับมาแล้วและยังมีหลายครั้งครับที่จับ The Big Show ด้วยมือเปล่า มายกมาฟาดเล่นๆเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมจน Big Show เนี่ยบอกเอ้ยนี่มึงจับกูมึงจับกูทำไมนักหนาไอ้เวรตีคนอื่นบ้างก็ได้อะไรก็ลงที่ Big Show ถึกทนพลังควายแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมครับพี่แกจะกระทืบใครเนี่ยก็คงไม่มีการกลัวใดๆทั้งสิ้นและใส่เดียวได้หมดเลยจริงๆความซวยดันมาตกที่ The Great Khali ครับท่านผู้ชมคราวนี้ถูกพี่มาครับจับอุ้มแล้วฟาดอัดลงกับพื้นอย่างแรงเป็นยังไงล่ะมาร์คไม่ได้โม้นะบอกแล้วนอกจากนี้ครับท่านผู้ชมยังเคยมีการจับทีมงานฮะเหวี่ยงตัวลอยละลิ้วมาแล้วเช่นกันครับทั้งยังเคยจับ The Big Van Vader เนี่ยนะฮะยกตัวลอยขึ้นมาศีรษะแล้วโยนทุ่มลงกับพื้นอย่างโหดเลยทีเดียวครับแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมเขาเรียกว่าโคตรคนพลังควายถึกได้อีกจริงๆครับพี่มาร์คเฮนรี่บอกแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะไม่อยากโม้ไปไปดูนักมวยปล้ำคนอื่นกันได้แล้วดูสิมันจะมีใครเก่งกว่ามาร์คหรือเปล่ามาร์คไม่ได้โม้ อันดับที่สอง JohnCena มาต่อในอันดับที่สองนี่ครับมองดูดีๆก็เอ้ยเฮ้ยนี่มันพระเอกหัวเกรียนแห่งวงการมวยปล้ำนี่หว่าครับมีการติดอันดับคนถึกทนโคตรคนพลังควายกับเขาด้วยเหรอเนี่ยใช่แล้วครับท่านผู้ชมครับแม้แต่ฮีโร่นะฮะก็ยังถูกเอามาเปรียบเทียบกับควายนะฮะท่านผู้ชมครับธรรมะซะที่ไหนล่ะฮะคราวนี้ครับบอกได้เลยว่าระดับ JohnCena เนี่ยก็แข็งแกร่งเกินมนุษย์มนาถึกทนพลังควายเช่นกันครับโดยซีนาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งนักมวยปล้ำที่มีพละกำลังมหาศาลมากพอสมควรโดยเฉพาะเมื่อคำนึงถึงขนาดตัวที่ดูเผินๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่กว่าคนอื่นไปมากเท่าไหร่นะฮะด้วยส่วนสูงประมาณหกฟุตหนึ่งนิ้วนะฮะหรือประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับและน้ำหนักสองร้อยห้าสิบปอนด์หรือหนึ่งร้อยสิบสี่กิโลกรัมนั่นเองมาดูกันว่าความแข็งแกร่งระดับพี่แกนะครับความถึกควายของ JohnCena เนี่ยมีอะไรบ้างเขานะฮะเคยจับมาร์คเฮนรี่ครับแบกขึ้นบ่าใส่ท่าไม้ตาย Attitude Adjustment ทำเอาพี่มาร์คไม่ได้โม้ถึงกับสะอื้นไปเลยทีเดียวนะฮะทั้งยังเคยจับ The Great Khali ปรับทัศนคติแล้วด้วยเช่นกันดับอย่างอนาถเลยทีเดียวนะฮะแม้แต่วิสเซราเองก็ไม่รอดครับถูกซีน่าเล่นงานแบกขึ้นบ่าและทุ่มลงหมดสภาพเหมือนกันแม้กระทั่ง The Big Show ที่ขึ้นชื่อว่าใหญ่ที่สุดของใหญ่เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมถูกแบกจับใส่ท่าไม้ตายฟาดลงเวทีมาแล้วอีกรายเช่นกันหรือจะมีเหตุการณ์นี้ครับที่โหดมากเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมจับ Big Show และ Edge นะฮะทั้งสองคนเนี่ยยกขึ้นมาบนบ่าพร้อมกันนะฮะท่านผู้ชมแต่ถ้าว่า Edge นะฮะมันเสือกรู้ทันครับและดิ้นหลุดออกมาได้ไม่งั้นโดนคู่แน่ๆนะครับท่านผู้ชมถึกทนจนควายถึงกับอายเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมเหตุการณ์นี้ในศึก No Mercy ครับซีน่านะฮะจับทั้ง เอ เจ Styles และ Dean Ambrose ใส่ท่า Suplex แบบ double คู่กันพร้อมกันนะฮะเอาซะหงายท้องเงิบกันทั้งคู่เลยทีเดียวเงิบแบบนี้ต้องเงิบอีกครับมีอยู่อีกครั้งหนึ่งครับซีน่าเนี่ยโชว์ความแข็งแกร่งโดยการจับโจอี้เมอร์คิวรีนะฮะและเจมี่โนเบิลเนี่ยครับแบกขึ้นมาสองคนและฟาดลงดับสนิทอัญเชิญไปวัดกันทั้งคู่นะฮะขอปิดท้ายด้วยเหตุการณ์นี้เลยก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับ JohnCena ฮะโคดี้โรสและเท็ดดีบีอาร์ซีนะครับตอนนั้นเนี่ยกำลังตั้งใจจะรุมจับซีน่าใส่ท่า double German suplex นะฮะแต่ทว่านะครับไม่อาจจะแข็งแกร่งไปกว่า JohnCena ได้แม้จะมีสองคนรุมก็ตามจึงถูกซีน่านะครับพลิกกลับขึ้นมาเป็นฝ่ายจับทั้งคู่เนี่ยยกขึ้นมาใส่ท่า German suplex แบบ double ตายคู่กันไปเลยทีเดียวครับนี่ก็คือ JohnCena นั่นเองครับท่านผู้ชมและอันดับที่หนึ่ง Goldberg และแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งครับยืนเด่นไม่กลัวใครสุดยอดนักมวยปล้ำอย่างบิลโกเบิร์กนะฮะหรือว่าลุงทองหัวแวววาวนั่นเองคนอะไรนะฮะชื่อทองยังแถมจะหัวแวววาวเปล่งประกายเป็นสีทองอีกนะฮะท่านผู้ชมไอคนเขียนสคริปต์นี่มึงก็ช่างสรรหาคำมาสรรเสริญลุงแกจริงๆเลยนะฮะโดยโกเบิร์กนะฮะเป็นนักมวยปล้ำที่โคตรคนทรงพลังถึกทนยิ่งกว่าควายจริงๆครับเขานะฮะเป็นนักมวยปล้ำที่มีน้ำหนักตัวอยู่ที่สองร้อยแปดสิบห้าปอนด์นะฮะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากิโลกรัมนะครับท่านผู้ชมและมีส่วนสูงอยู่ที่หกฟุตสี่นิ้วหรือก็คือประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรครับสำหรับรายนี้นะฮะท่านผู้ชมครับต้องบอกเลยครับว่านอกจากท่าไม้ตาย spear ที่หนักหน่วงรุนแรงพุ่งขวิดอย่างกับควายนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าเขานะครับยังมีอีกหนึ่งท่าไม้ตายที่โหดไม่แพ้กันนั่นก็คือท่า jackhammer คู่ต่อสู้ยกขึ้นนะฮะจนลำตัวตั้งฉากกับพื้นแล้วบิดตัวฟาดลงมาด้วยความรุนแรงสูงสุดนะฮะท่านผู้ชมเช่นเหตุการณ์นี้เลยครับ The Big Show นะฮะหรือว่า The Giant ในตอนนั้นเนี่ยครับโดนจับยกใส่ท่า Jackhammer ฟาดลงมาอย่างรุนแรงเวทีสะเทือนลั่นเลยทีเดียวครับอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สำคัญครับก็คือการจับแรนดี้ออร์ตันนะครับยกตัวลอยและอัดลงมากับพื้นหรือแม้แต่ Triple H กับชอนไมเคิลส์ครับก็เคยถูกยกตัวลอยเหนือศีรษะ slam ลงมาอย่างรุนแรงกระอักเลือดกันทั้งคู่ไปแล้วครับและในเหตุการณ์นี้ครับปี สองพันสิบหก Goldberg นะฮะ return ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มาถึงศึก Survivor Series ในปีนั้นครับลุงแกได้ทำการเล่นงาน The Beast Brock Lesnar อย่างหมดสภาพผลักซะกระเด็นก้นจ้ำเบ้าเลยทีเดียวครับเวอร์ไปเลย สองสาม วิครับแถมยังทำการใส่ท่า spear และจับยกขึ้นมาใส่ท่า Jackhammer ซ้ำอีกรอบ Brock Lesnar พ่ายแพ้ไปภายในไม่ถึง สอง นาทีเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ช็อกโลกจริงๆนะฮะในตอนนั้นเรื่องพละกำลังนะฮะสำหรับบิลโกเบิร์กแล้วนะครับไม่เคยน้อยหน้าใครจริงๆครับเขาเนี่ยถึกทนแข็งแกร่งแรงควายจริงๆทำการจัดการนักมวยปล้ำที่ว่าแน่ดับอนาถมาหลายคนแล้วทีเดียวครับยิงท่า spear เข้าไปพุ่งใส่คู่ต่อสู้นะเรียกได้ว่าไส้แตกกันเลยทีเดียวครับใครโดนเข้าไปเนี่ยเป็นพูดกันเสียงเดียวว่าทั้งเจ็บทั้งจุกยิ่งกว่าควายขวิดเสียอีกครับและนี่แหละครับท่านผู้ชมคือลุงทองบิลโกเบิร์กผู้ทรงพลังนั่นเองครับ ก็จบไปแล้วครับท่านผู้ชมสำหรับห้านักมวยปล้ำที่โคตรแข็งแกร่งถึกทนโคตรคนพลังควายนะฮะท่านผู้ชมเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมในห้าอันดับนี้นะฮะท่านผู้ชมชื่นชอบนักมวยปล้ำคนไหนมากที่สุดหรือคิดว่านักมวยปล้ำคนไหนแข็งแกร่งถึกทนบึกบึนที่สุดนะฮะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ข้างล่างอย่างสุภาพเลยครับผมและหลังจากดูวิดีโอนี้จบแล้วครับหวังว่าต่อไปนี้หากคุณโดนด่าว่าควายนะฮะก็คงจะไม่โกรธนะฮะก็อย่าไปโกรธเลยครับให้คิดในแง่บวกไว้ก่อนนะฮะว่าควายนะฮะมันแสดงถึงความแข็งแกร่งดูดีและทรงพลังนั่นเองครับถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามสถานีมวยปล้ำเอาไว้ให้ด้วยนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระเกี่ยวกับมวยปล้ำที่จะนำมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกสัปดาห์เลยนะครับที่สถานีมวยปล้ำที่เดียวสำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอลาไปก่อนขอขอบคุณมากเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ